กุลยิมตลาดกลางและสวายลำลูกกาคลอง4ครับคุณหนึ่งฉัตรชัยสาสกุลอดีตแชมเปี้ยนโลกแล้วก็อดีตยอดมวยครับอดีตยอด muaythai ดูแลแล้วก็ลงมือสอนด้วยตัวเองเลยนะครับคุณหนึ่งรวมถึงอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับมวยเด็ด789คลองสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาครับโดยท่านประธานดิ่งอยุธยาและคุณนิพาพันธ์พงศถิตขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับผ่านไป2ยกแล้วนะครับยกนี้ยก3ครับยอดศิลปะกับเพชรประมวล5 ปีที่แล้วนี่เคยเจอกันมา1ครั้งครับเป็นกางเกงสีน้ำเงินครับเพชรประมวลนี่เป็นฝ่ายเฉือนชนะมาครับ แก้ได้ไหมครับกางเกงสีแดง บ้านเดียวกันครับแต่ว่าบนเวทีนี่ ไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับ
เรียกว่าเปิดเกมเลยชวนทะเลาะอย่างเดียวเพชรประมวลเตะขวาต่อยขวาแรงในนี่แข็งแรงด้วยหลักเหลี่ยมเชิงโอ้โหมาโดนแข้งขวาก่อนแต่ติดบัง ไม่สนนะครับตอนนี้ต่างฝ่ายต่างออกมาชิงจังหวะกันเริ่มจะขยับเข้าหาบ้างแล้วยอดศิลปะมีหมัดฮุกซ้ายเกี่ยวได้โต้ไม่ได้นะครับโอ้เพชรประมวลนี่ก็วันนี้ยกนี้ก็ดูว่าจะออกมาผ่อนเกมหน่อยครับ
น้ำเงินครับเพชรประมวลถือว่าเป็นมวยเข่าแข็งแรงเหนียวแน่นมาบอกต้นๆยอดศิลปะมาประเภทฝีมือดีมาให้พริ้วไปก่อนพริ้วไปก่อนเพราะอยู่ในซุ้มรถสวยจ่าเจตสายพริ้วพริ้วไปก่อนมาเดี๋ยวดูครับเพชรประมวลเครื่องเริ่มติดแล้วครับคุณออสยก3เครื่องติดแล้วน้ำเงิน
อยากจะโชว์อยากจะฉายนี่ต้องจัดเลยนะครับ ชกรายการมวยมันวันศุกร์นี่แหมเงินรางวัลเพียบ โอ้คู่ที่ผ่านมาคู่แรกนี่แหมมีเงินรางวัลอัดฉีดทั้งมุมแดงแล้วก็น้ำเงินเลยครับ แต่สุดท้ายนี่มุมน้ำเงินได้ไปครับน่าอิจฉามวยในยุคนี้นะครับนอกเหนือจากค่าตัวก็ยังมีเงินรางวัลพิเศษแหมพอสมควรครับตั้งไว้กรรมการเห็นว่ายังออกกันไม่ได้ครับแยกเลยครับ
ยกนี้ยอดศิลปะนี่ออกมาเปิดเกมบ้างมีเตะขวาต่อยขวาเพชรประมวลนี่ออกมาตั้งรับแต่ตอนนี้จะเดินขยับเข้าหาบ้างแล้วนะครับพอเดินนี่ออกอาวุธน่ากลัวเพชรประมวลทั้งหมัดทั้งศอกแล้วก็วงในนี่เหนียวแต่ตอนนี้นี่ยังทำอะไรได้ไม่ถนัด ยอดศิลปะก็อาศัยจังหวะขยับหลอกล่อมีบัตรหมัดขวานี่คอยบวกอยู่ตลอดครับ
นี่ไม่ทุบต้นขาตัวเองบอกเตะมาเตะมาอีกน้ำเงินเตะมาว่าบ่อยยั่นอยู่แล้วครับแล้วก็แจ้งรางวัลพิเศษจากทางแอนตาซินนะครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารท้องอืดจุกเสียดแน่นท้องนะครับมอบรางวัลพิเศษนะครับสำหรับนักชกที่ใช้ศิลปะแม่ไม้ muaythai เตะก้านคอศอกกลับเข่ารอยแอนตาซินมอบให้ 10,000 บาทส่วนจระเข้ฟาดหางรับไปเลย 30,000 บาทครับ และนักชกที่เกิดแผลแตกครับแอนตาซินจะมอบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทด้วยกันต้องดูครับไฟนี้วันนี้ใครครับจะได้รับรางวัลพิเศษจากแอนตาซินไปนี่ครับอยู่ในช่วงยกที่3ของมวยมันคู่ที่2วงในมาเริ่มจะจับได้แล้วนะครับฝ่ายน้ำเงินเอาหมดยก
วันนี้อยู่กับมาดามจิ้วลูกเจ้าแม่ใส่ทองครับ
ยกนี้ถือว่าเป็นยกเก่งของเพชรประมวลนะครับมวยในเหนียวแน่นแต่ว่าตอนนี้มียาฉีดมาแล้ว 40,000 บาทให้กับเพชรประมวลเปิดเกมมานี่เดินเบียดปล้ำในโอ้โหแต่ว่ามาโดนลูกล็อกยอดศิลปะนี่ล็อกเอาไว้ทำให้เพชรประมวลก็ยังตีได้ไม่ถนัดครับ
นี่ครับมาตอนนี้ <laughs> มาแดงถือว่าจอมฝีมือจอมฝีมือครับน้ำเงินมามวยเข่ามวยบุกมวยแข็งแรง โอ้โหนี่ครับมาเริ่มจะจับได้แต่ว่าจับได้แต่ยังตีไม่ค่อยถนัดแต่เริ่มแล้วครับเริ่มพอจะทำได้เพชรประมวลฝ่ายน้ำเงินนี่ครับแกะออกมากรรมการว่ากันต่อ
แหมพอจับได้นี่แฟนมวยค้างฮือเลยนะครับเพชรประมวลต้องให้ติดตัวครับต้องหาตัวให้เจอครับยอดศิลปะนี่ประเภทเคลื่อนที่ไวครับแข้งขวา มีศอกเอาละครับไม่ได้มีเข่าอย่างเดียวครับ
เรียกว่าเริ่มจะพลิ้วแล้วยอดศิลปะจังหวะออกแข้งแทงเข้าสวยเพชรประมวลไม่สนเบียดเข้าไปนี่ออกขวาเน้นเหลือเกินนะครับดอกนี้แล้วก็วงในเริ่มจะปั้มได้เด้งได้นี่เสียงเชียร์ก็หึ่มเวทีเลยครับตอนนี้
โอ้โหนี่ครับมาชุดใหญ่ๆเริ่มมาแล้วฝ่ายน้ำเงินมาแต่ว่าก่อนจะเข้าไปนี่ต้องลงทุนก่อนฝ่าดงแข้งของฝ่ายแดงเข้าไปก่อนนี่ครับ ติดเข้าไปน้ำเงินติดเข้าไปเพชรประมวล โอ้แต่ว่าแม่วงในแดงก็มีโต้เหมือนกันนะคุณน็อตนะ
ไม่ยอมให้ตีกินฟรีตีฝ่ายเดียวไม่มีครับกรรมการดึงมาเชื่อว่าต้องเดินต่อครับเพชรประมวลเอ้าโดนแข้งขวาหลุดไปครับยอดศิลปะเหมือนชิงเดินก่อนด้วยครับไม่อยากจะอยู่ห่างแข้งขวาไปครับเพชรประมวลปักหลักซ้ายโดนคืนมาครับไม่มีของฟรีครับ
เรียกว่าจังหวะเดินทำได้เพชรประมวลตอนนี้ออกมาชกในตั้งรับโอ้โหปล่อยให้ทางด้านยอดศิลปะนี่เดินเบียดออกแข้งแล้วตอนนี้มาดูกันลูกขวางลูกแทงมีศอกสลับด้วยเพชรประมวลยอดศิลปะไม่สนโอ้โหยัดไส้ลูกนี้ก็สวยเหมือนกันครับ
โอ้โหนี่ครับมาสถานการณ์เอาอีกแล้วครับคู่นี้มาเปลี่ยนเสิร์ฟไปเปลี่ยนเสิร์ฟมาไอ้ฝ่ายน้ำเงินยอดโอ้ย ศอกโอ้ยมาหลายศอกแล้วเลือดมายังเลือดมานี่แอนตาซินมอบเลยครับเข็มละ500 บาท
ยังเหนียวอยู่นะครับเรายังไม่เห็นเลือดอ้าวแม่คู่นี้นี่ซ้ายครับ โอ้โหคู่นี้นี่อีกแล้วครับเร้าใจพลิกไปพลิกมาถึงจุดนี้นี่ไม่รู้ว่ากี่ตลบต่อกี่ตลบแล้วครับ
โอ้โหพยายามจะเร่งเกมเป็นการใหญ่แล้วตอนนี้ เพชรประมวลคอยแทงแล้วก็คาไว้แล้วก็มีศอกสลับโอ้โหโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนยอดศิลปะเอาเบียดเข้าไปแทง โดนหมัดอีกแล้วครับดูว่าเบียดไปเบียดมานี่ทำท่าจะอ่อนแรงลงไปครับ
โอ้โหนี่ครับมาตอนนี้ มายกสี่ครับมาน้ำเงินมาดีแต่ว่าแดงครับมามีโต้มีส่วนแต่ว่าบางทีลูกศอกมามีสลับศอกด้วยน้ำเงินเดี๋ยวต้องดูครับยอดศิลปะแก้เกมยังไง
มีศอกมาเสริมทีมงานนี่สั่งเดินต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวแล้วตอนนี้แต่ว่าโอ้โหดูยังแข็งแรงเหลือเกินเพชรประมวลออกแข้งขวาสกัดเอาไว้แล้วก็มีศอกเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาเลยนะครับสร้างปัญหาให้กับยอดศิลปะพอสมควรครับ
นี่ครับมา ศอกเริ่มบวกกันแล้วครับดูแล้วชวัดเฉวียนเดี๋ยวต้องดูครับรางวัลจากแอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารท้องอืดปวดจุกเสียดแน่นครับเดี๋ยวต้องดูครับเข็มละ500 บาทนี่ครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวศอกเดี๋ยวศอกมา นี่ครับตอนนี้ชวนหาเรื่องอย่างเดียวแล้วครับยอดศิลปะ
โอ้แต่ว่าเพชรประมวลนี่ดูแข็งแรงไม่มีตกใจด้วยโต้คืนหนักๆเข้าในนี่ก็ล็อกเอาไว้ทำให้ยอดศิลปะก็ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วตอนนี้แม้ว่าจะพยายามเดินเบียดก็ตามดูวงในดูจังหวะล็อกโอ้โหล็อกอยู่เลยนะครับ
พยายามจะรักกันไว้ก่อนนะครับใช้แผนรักกันไว้ก่อนครับเพชรประมวล เข้าในก็ป้องกันตัวด้วยการรวบไว้ครับมาเอาหมัดมาเอามีโดนศอกเหมือนกันครับเวลาเอาแล้วครับมาตอนนี้โดนบ้างแล้วครับเวลายังเหลืออีกเยอะตอนนี้มาเป็นชุดครับโอ้โห มาแฟนมวยที่เชียร์น้ำเงินนี่ตอนนี้มาใจคอไม่ค่อยดีเหมือนกันครับ
เรียกว่าโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนตอนนี้ฮึดเฮือกสุดท้ายแล้วยอดศิลปะมีอะไรนี่งัดออกมาให้หมดทั้งหมัดทั้งศอกโอ้โหเพชรประมวลก็ไม่สน บวกเลยนะครับคอยดักบวกแล้วก็เรียกว่าโต้คืนเหมือนกัน
โอ้โหเวลาอีก1 นาทีกว่าๆครับมาตอนนี้ยอดศิลปะต้องวัดดวงแล้วครับวัดดวงเดินเข้าไปมาหมัดซ้ายหมัดขวาจิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไป
โอ้ว่า บีบหัวใจครับ บีบหัวใจคนดูอยู่ทางหน้าจอช่อง True for You ครับ อีก1 นาทีครับมีเท่าไหร่ครับมีเท่าไหร่ครับใส่เลยครับอ่ะโดนไม่โดนครับมาแต่ว่าก็ยังเฉียวไปเฉียวมายังโดนอยู่นะครับ โอ้ตอนนี้เพชรประมวลลักหมัดมาโอ้ถ้าโดนนี่เป็นเรื่องเลยครับ2แรงบวก
เรียกว่าต่างฝ่ายนี่ไม่มีใครยอมใครตอนนี้เพชรประมวลเองพยายามจะคุมเกมแต่ว่ายอดศิลปะนี่เดินต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวแล้วตอนนี้ต้อง มีนับมีน็อกให้เห็นแล้วครับหากอยากจะกลับมาเป็นผู้ชนะในการชกไฟนี้เอาแล้วครับเบียดเข้าไป เพชรประมวลมีแข้งขวาสกัดเอาไว้โอ้โหเรียกว่าออกนี่ก็ยังเนื้อเน้นๆทั้งนั้นครับ
ตอนนี้ก๊อกสามก๊อกสามต้องมาแล้วยอดศิลปะโอ้โห ทำดีมาตลอดนะครับโอ้แต่ว่ายก4ครับไม่หลงเหลี่ยมวงในของฝ่ายน้ำเงินเพราะฉะนั้นตอนนี้ เวลายังพอมีอีกนิดนึงอีกก๊อกหนึ่งอีกนิดนึงอีกนิดนึงคุณรัต
โอ้โหสุดๆเลยนะครับวันนี้มวยมันวันศุกร์ของเราครับ โอ้เร้าใจแล้วก็พฤหัสหน้าห้ามพลาดเลยนะครับ ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ครับมีนัดกันที่สนามมวยราชดำเนินครับในศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับ4คู่ฮอตนะครับดวล99ขุนเดชเพชรพนัสเหนือพยัคฆ์เพชรดำฟลุกน้อยรุ่งกิจทักษิณเล็กแล้วก็ยังมีช่อฟ้าเจอกับนาบิวด้วยไม่ดูไม่ได้นะครับพฤหัสหน้านัดใหญ่เลยครับ17 กุมภาพันธ์ครับถนนทุกสายต้องมุ่งไปที่ราชดำเนินครับเวลาเดียวกันนี้ครับ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป เดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับคู่ที่2ครับยอดศิลปะกับเพชรประมวลครับ วันนี้ โอ้โหล็อกถล่มครับ เพชรประมวลหจก.กรุ๊ปสุทธินะครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายพริ้วไปครับ